เส้นทางสายไหมถนนแห่งการแลกเปลี่ยน คือเส้นทางที่เชื่อมโยงสองโลกอันยิ่งใหญ่เข้าด้วยกัน ดินแดนตะวันออกและตะวันตกได้มาบรรจบกันบนผืนแผ่นดินนี้ เป็นเวลาหลายพันปีที่เส้นทางนี้เป็นมากกว่าแค่ทางสัญจร มันคือสะพานที่เชื่อมโยงผู้คนวัฒนธรรม และความคิดลองจินตนาการถึงขบวนคาราวานที่บรรทุกสินค้าล้ำค่า เดินทางผ่านทะเลทรายอันกว้างใหญ่ และข้ามเทือกเขาสูงตระหง่าน พวกเขานำผ้าไหมเครื่องเทศชา และเครื่องกระเบื้องจากตะวันออก มุ่งหน้าสู่ดินแดนที่รอคอยอยู่ทางทิศตะวันตก ที่นั่น พวกเขาจะได้แลกเปลี่ยนสินค้าเหล่านั้นกับทองคำ เงินอัญมณี และแก้วแต่การแลกเปลี่ยนบนเส้นทางสายไหม ถนนแห่งการแลกเปลี่ยนไม่ได้จำกัดอยู่แค่สินค้าวัฒนธรรม ความรู้และเทคโนโลยีต่างๆ ก็เดินทางไปพร้อมกับคาราวานเหล่านั้นเช่นกัน ศาสนา ภาษา และศิลปะต่างๆ แพร่กระจายไปตามเส้นทางนี้ ทำให้เกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมืองใหญ่หลายแห่งถือกำเนิดและเติบโตขึ้นมาจากการเป็นจุดพักและศูนย์กลางการค้าบนเส้นทางสายไหม ถนนแห่งการแลกเปลี่ยน เมืองเหล่านี้กลายเป็นศูนย์กลางของความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรม ดึงดูดผู้คนจากทุกสารทิศให้มาแสวงหาโอกาสและความรู้ เส้นทางสายไหมถนนแห่งการแลกเปลี่ยน เป็นมากกว่าแค่เส้นทางค้าขาย มันคือรากฐานของโลกาภิวัตน์ยุคแรก ที่ซึ่งผู้คนจากต่างวัฒนธรรมได้มาพบปะ แลกเปลี่ยนและเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มันเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังของการเชื่อมต่อและการแลกเปลี่ยนที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ ความรุ่งเรืองของเส้นทางสายไหมไม่ได้ยืนยงตลอดไป สงครามการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง และการค้นพบเส้นทางเดินเรือใหม่ๆ ทำให้ความสำคัญของเส้นทางนี้ลดน้อยลง แต่ถึงกระนั้น มรดกของเส้นทางสายไหมยังคงอยู่ มันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อระหว่างตะวันออกและตะวันตก และเป็นแรงบันดาลใจให้เรามองหาหนทางใหม่ๆในการสร้างสะพานเชื่อมโยงผู้คนและวัฒนธรรมทั่วโลก ในคลิปวิดีโอนี้เราจะเดินทางย้อนเวลากลับไปสำรวจเรื่องราวอันน่าทึ่งของเส้นทางสายไหม เราจะพบกับผู้คนที่เดินทางบนเส้นทางนี้ สินค้าที่ถูกแลกเปลี่ยนและวัฒนธรรมที่เบ่งบาน เราจะค้นพบว่าเส้นทางสายไหมไม่ได้เป็นเพียงแค่เส้นทางค้าขาย แต่เป็นเส้นทางที่หล่อหลอมโลกของเราให้เป็นอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน จากจุดเริ่มต้นเล็กๆในการแลกเปลี่ยนผ้าไหมอันล้ำค่าจากจีน สู่การขยายตัวเป็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงทวีป เส้นทางสายไหมถนนแห่งการแลกเปลี่ยนกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงโลกทั้งใบ สินค้าที่ถูกลำเลียงผ่านเส้นทางนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ผ้าไหม หากแต่รวมถึงเครื่องเทศอันหอมกรุ่นจากอินเดีย อัญมณีล้ำค่าจากเปอร์เซีย ม้าพันธุ์ดีจากเอเชียกลาง และเทคโนโลยีใหม่ๆจากโลกตะวันตก การแลกเปลี่ยนเหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สินค้าจับต้องได้ แต่ยังรวมถึงความรู้ศาสนาและศิลปะ ซึ่งส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อวัฒนธรรมของแต่ละภูมิภาค ลองจินตนาการถึงคาราวานอูฐที่ยาวเหยียด เดินทางผ่านทะเลทราย อันกว้างใหญ่ และเทือกเขาสูงชัน แบกภาระหนักอึ้งของสินค้าและเรื่องราว ผู้คนที่เดินทางไปพร้อมกับคาราวานเหล่านี้ไม่ใช่แค่พ่อค้า แต่ยังรวมถึงนักบวชนักวิทยาศาสตร์ และนักผจญภัยพวกเขาได้พบปะผู้คนจากต่างวัฒนธรรม เรียนรู้ภาษาใหม่ๆ และสัมผัสประสบการณ์ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ประสบการณ์เหล่านี้ได้หล่อหลอมโลกทัศน์ของพวกเขา และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางสังคม และวัฒนธรรมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เมืองโอเอซิสที่ตั้งอยู่ตาม เส้นทางสายไหมถนนแห่งการแลกเปลี่ยนกลายเป็นศูนย์กลางของการค้า และการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม เมืองอย่างซามาคัน บูคารา และตุนหวง เจริญรุ่งเรืองจากการเป็นจุดพักของคาราวาน และเป็นแหล่งรวมของผู้คนจากทุกสารทิศ ในเมืองเหล่านี้ภาษา ศาสนา และวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมาผสมผสานกัน ก่อให้เกิดสังคมที่มีความหลากหลายและมีชีวิตชีวา ผู้คนจากทั่วโลกได้มาพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆร่วมกัน ศาสนาพุทธเป็นหนึ่งในความเชื่อที่แพร่หลายไปตามเส้นทางสายไหมถนนแห่งการแลกเปลี่ยน จากอินเดียไปยังเอเชียกลางและจีน นักบวชชาวพุทธได้เดินทางไปพร้อมกับคาราวาน นำพระธรรมคำสอนและศิลปะทางพุทธศาสนา ไปเผยแผ่ในดินแดนต่างๆวัด และอารามถูกสร้างขึ้นตามเส้นทางสายไหม ถนนแห่งการแลกเปลี่ยนกลายเป็นศูนย์กลางของการศึกษาและการปฏิบัติธรรม ช่วยเผยแผ่ศาสนาพุทธ และส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ไม่ใช่แค่ศาสนาพุทธเท่านั้น ที่แพร่หลายไปตามเส้นทางสายไหม ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม และศาสนาโซโรอัสเตอร์ ก็มีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่ความเชื่อและวัฒนธรรมของตนเช่นกัน การแพร่หลายของศาสนาเหล่านี้ ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อวัฒนธรรมและความเชื่อของผู้คนในภูมิภาคต่างๆ ที่เส้นทางสายไหมพาดผ่านบางครั้งศาสนาเหล่านี้ก็ผสมผสานเข้ากับความเชื่อดั้งเดิม ก่อให้เกิดความเชื่อใหม่ๆที่มีลักษณะเฉพาะตัวการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นตามเส้นทางสายไหม ถนนแห่งการแลกเปลี่ยนไม่ได้จำกัดอยู่แค่ศาสนาศิลปวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีก็ได้รับการแลกเปลี่ยนและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น เทคนิคการทำกระดาษของจีนได้แพร่หลายไปยังโลกตะวันตกผ่านเส้นทางสายไหม ซึ่งนำไปสู่การปฏิวัติทางการพิมพ์และการเผยแพร่ความรู้ นอกจากนี้ความรู้ทางดาราศาสตร์คณิตศาสตร์ และการแพทย์ของโลกอิสลามก็ได้แพร่หลายไปยังยุโรป ช่วยให้ยุโรปฟื้นตัวจากยุคมืด และเข้าสู่ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา แม้ว่าความรุ่งเรืองของเส้นทางสายไหมจะลดน้อยลงไปตามกาลเวลา แต่ผลกระทบของเส้นทางสายไหมต่อโลกยังคงปรากฏให้เห็นจนถึงทุกวันนี้ ภาษาศาสนาศิลปะ และวัฒนธรรมที่ได้รับการแลกเปลี่ยนตามเส้นทางสายไหมได้หล่อหลอมโลกของเราให้เป็นอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน เส้นทางสายไหมเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังของการเชื่อมต่อและการแลกเปลี่ยนที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ และเป็นแรงบันดาลใจให้เรามองหาหนทางใหม่ๆในการสร้างสะพานเชื่อมโยงผู้คนและวัฒนธรรมทั่วโลก จากเรื่องราวทั้งหมดที่ได้นำเสนอคลิปวิดีโอนี้ หวังว่าทุกท่านคงได้เห็นภาพของเส้นทางสายไหม ถนนแห่งการแลกเปลี่ยนที่ไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางค้าขาย แต่คือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงอารยธรรมโลกมานานนับพันปี สินค้าความรู้ความเชื่อและศิลปะนานาแขนง ได้เดินทางผ่านเส้นทางนี้ก่อให้เกิดการผสมผสานและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ อย่างไม่หยุดนิ่งเส้นทางสายไหม ถนนแห่งการแลกเปลี่ยน ได้วางรากฐานสำหรับการติดต่อสื่อสาร และความร่วมมือระหว่างผู้คนจากซีกโลกตะวันออกและตะวันตก การแลกเปลี่ยนที่เกิดขึ้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องของวัตถุ แต่ยังรวมถึงการแลกเปลี่ยนทางความคิด ความเชื่อและค่านิยม ซึ่งมีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโลกของเรา แม้ในปัจจุบัน บทบาทของเส้นทางสายไหมในรูปแบบเดิม อาจจะไม่โดดเด่นเท่าในอดีต แต่จิตวิญญาณของการเชื่อมต่อ การแลกเปลี่ยนและการสร้างสรรค์ร่วมกันยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้เรามองหาหนทางใหม่ๆ ในการสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างผู้คนและวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน มรดกที่เส้นทางสายไหม ถนนแห่งการแลกเปลี่ยน ทิ้งไว้คือบทเรียนอันล้ำค่าที่สอนให้เรารู้ว่า การเปิดใจเรียนรู้ซึ่งกันและกัน การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ จะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าและความรุ่งเรืองที่ยั่งยืน และด้วยความเข้าใจในประวัติศาสตร์อันยาวนานของเส้นทางสายไหม ถนนแห่งการแลกเปลี่ยนนี้เอง ที่จะช่วยให้เรามองอนาคตด้วยความหวัง และร่วมกันสร้างโลกที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ความร่วมมือ และสันติสุข ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย